ว่าแฟนกบอะสวยใช่ไหมกบ
ใช่
แต่แฟนกบชื่ออะไรอะ
ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก
กบแม่ถามคำเดียวว่ากบกับแม่กับแฟนอะกบรักใครมากกว่า
รักแม่มากกว่า
พูดดีๆ
จริง
โกหกหรือเปล่า
ไม่โกหก
ไม่สบตาแม่แสดงว่าโกหกปะเนี่ยรักแม่กับแฟนใครรักใครรักใครมากกว่า
รัก แม่
จริงเหรอ
จริง
แล้วแม่กับแฟนใครสวยกว่า
แม่
พูดจริงอะ
จริง
แม่สวยมากไหม
สวยมาก
แล้วแฟนกบอะสวยไหม แฟนกบเก่งไหม เก่งเก่งเก่งกับสวยอะไรอะไรมากกว่า
เก่งมากกว่า
เก่งมากกว่าใช่ไหม
ใช่
ถูกแล้วเราต้องเลือกผู้หญิงที่เก่งนะ ถูกแล้ว เก่งมากกว่าสวยค่อยว่ากันเนาะถ้าไม่สวยก็ไปศัลยกรรมได้ใช่ไหม ใช่ไหมกบ
ใช่
แล้วแฟนกบ กบแฟนกบเขารักกบคนเดียวปะ
ใช่มันก็รักคนเดียว
แฟนใหม่นะ
เจน